สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะเป็นทริปออฟโรดนะคะ วันนี้พาน้องเงินแสนออกเที่ยวค่ะ
เด้งนะ
น่าจะเด้ง นี่ยังไม่ทันได้ออกไหนเลยเด้งแล้ว
ไม่เด้งเท่าไหร่เพราะว่ามันใช้แหนบแหนบมันไม่ใช่แบบเทินเทิน แต่เทินเทินนั่นเอง
ทริปในวันนี้เราก็จะไปกันที่คลองมะเดื่อค่ะ เป็นทริปกางเต็นท์ พาน้องเงินแสนมาลองโฟร์วีลกันค่ะ จะรอดไม่รอดติดตามกันค่ะ
ลานแคมปิ้งโอ้
ที่นั่งด้านหลังของน้องเงินแสนกว้างขวาง แล้วก็มีกระจกบานใหญ่ทำให้ไม่อึดอัดเลยค่ะ
ยินดีต้อนรับคลองมะเดื่อ
แพง150
คลองมะเดื่อคลองหนึ่ง
พี่ไปได้หรอ
ไม่ต้องห่วงของเรามันที่นี่นะประจำนั่นนะ มียางแบบนี้ด้วยนะไม่เหมาะเลยนะ ดูมันอ่ะ เราสบายมีรองรับได้ก็แล้ว มันจอดรถบรรยากาศดีมากมาล้างรถก่อนที่นี่เยอะเลย
ล้างรถก่อนไหม
อ๋อลุยน้ำจริงเลยนะมัน
ไหน
ขายของอยู่ในตรงดำนั่นน่ะ อากาศดีเลยเล่นน้ำเลย
ก็น่าจะน้ำประมาณเนี้ย
โอ้มันอยู่ โอ้โอ้โอ้ เหมือนสมัยก่อนรถต้นไม้เลยเนี่ย โอ้โหนู่นนะ
ติดบ้างนะ
น้ำมีเยอะ
น้ำที่กลางเลย
กลางรถเลยกลางแถวนี้รู้เนี่ย
ใช่
พักอยู่ริมน้ำเนี่ยเนาะ
อันนี้เขาลาดปูนมาดีแล้วอ่ะ
เราต้องเสียค่ากลางป่ะเนี่ย
เสียคันละ200
อ๋อไม่เป็นไร โอ้โหลากรถเอาเลย
จอดตรงนี้เลยไม่ต้องจอด
โอ้ยเบี้ยนปลามาแจ๋วเลยว่ะนะ
นี่ เสื้อเต็มเลย
ได้เลยเนี่ย ไอ้เบี้ยนปลามาสบายเลยเห็นป่ะ ทางนู้นก็มีเราไปแถวนู้นตรงไหน
ค่าห้องน้ำ5 บาท
นั่นเหรอ
เขาเขียนไว้
อ๋อเป็นห้องน้ำ
ไม่นะภายนอกมั้ง
ถึงแล้วเนี่ย
นู่นห้องน้ำ นู่น
ให้ติดต่อก่อนติดต่อก่อน
เหรอก่อนไหม
ทริปนี้เรามากางเต็นท์กันที่บ้านสวนคลองมะเดื่อค่ะ ซึ่งเป็นรีสอร์ทบ้านสวนที่อยู่ลึกที่สุดของคลองมะเดื่อค่ะ เดี๋ยวจะพาไปดูห้องน้ำกันนะคะ ห้องน้ำที่นี่สะอาดแล้วก็กว้างมากเลยค่ะ มีห้องน้ำหญิง2ห้อง เป็นแบบฝักบัวนะคะ แล้วก็อีกห้องหนึ่งก็เป็นแบบนั่งยอง อันนี้มีถังให้ตักอาบได้ค่ะ เดี๋ยวพาไปเดินดูรอบๆรีสอร์ทที่นี่นะคะ มีแผงโซลาร์เซลล์ไว้ด้วยค่ะ น่าจะเอาไว้ใช้ ที่นี่ร่มรื่นค่ะ ต้นไม้ใหญ่ ที่กางเต็นท์ก็ติดลำธารยาวเลยค่ะ จุดกางเต็นท์ของเราเย็นนี้ค่ะ นั่งชิลเลย
มีปลาด้วยนะ เดินสำรวจกันดีกว่า นี่ต้นอะไรพี่อบ
ไม่รู้แม่ มะเดื่อป่ะ
แม่รู้จักว่าต้นอะไร
มะเดื่อป่ะแม่เห็นมีลูก
มีลูกกลมๆป่ะ
ใช่
น้ำใสแจ๋ว ไหนตรงไหนลูกมัน
นั่นน่ะกอดเป็น
อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้วนั่นน่ะเป็นลูกๆเหมือนลำไยเลย
นี่มีกล้วยไม้ด้วยเห็นขึ้นตามต้น
นะ
น่าจะสวยนะ
เนาะ
เก็บเท้าอ่ะ
เออมันเป็นการสปาเท้า ถ้าน้ำขึ้นตรงนี้น้ำจะถึงไหม
น่าจะถึงอยู่
เนี่ย
นี่อะไร
เนี่ย
เนี่ย
เย่มันแตกว่ะ มันจะนิ่มๆ
ไปแมงสัตว์
เนี่ย
ใช่ไหม
เย่
อืมใช่
ถ้าเกิดมีน้ำตรงนี้ก็น่าจะน้ำเต็มเนาะ
ใช่แมงหวีมัน จะไปวางไข่
นี่ลูกเต็มเลย นี่ลูกมันหล่นเต็มเลยต้นนี้ พี่อบนี่มันเขตอุทยานแห่งชาติ ห้ามเข้าแล้ว
หาหน่อไม้ หาหน่อไม้ก่อน
มันไปหาของกินเร็ว ปลาไปไหนแล้วเนี่ย
มื้อเที่ยงวันนี้ก็กินอะไรง่ายๆกันค่ะ ทานข้าวเที่ยงกันก่อน กับวิวลำธาร ธรรมชาติผุดๆเลย
เจอเลขไหมแม่ ขึ้นเลขเปล่า ไม่ลงมาทางดีๆตรงนู้นมันลึกลงทางนู้น เอาระวังระวังเอา
มื้อค่ำวันนี้พี่อบก็โชว์ฝีมือค่ะ คืนนี้หลับฝันดีนะคะ เจอกันใหม่พรุ่งนี้เช้าค่ะ สวัสดีเช้าวันใหม่ค่ะ อากาศดีไม่อยากลุกไปไหนเลย มื้อเช้าวันนี้เสร็จแล้วค่ะ ง่ายๆ ต้องเดินทางกลับกันแล้วค่ะ
ตรงนี้ของพี่โอ้โหนั่งชิลมากพี่เขาชิลชิลเลย
อ๋อก็นั่งชิวๆเลย
ยังไง
นั่งกินไหน
อร่อยอันนี้เกียร์โฟป่ะเนี่ย หรือว่าเกียร์ทู ไปไหวไหมเนี่ย
ไหวอะโห
อ๋อแล้วไม่เอาโปออกแล้วลูก
ใส่โฟอยู่ครับ
นั่งก็นอนบนหลังคารถ
เออนี่ก็สบายนะ
ตรงนี้คนจะเยอะ
ติดหลังคาเลย นี่ยังใหญ่กว่า แต่ลูกวนเท่าใหญ่เท่านี้แต่ว่าปลาย
เนี่ยถ้าหน้าน้ำก็จะเป็นตรงนี้เลย
อืมนี่น้ำมันแห้งแล้ว
หน้าน้ำ น้ำไหล
ฝั่งนู้นก็ไปทางไหนหนูไปจากนู้นทางติด
น้ำมันจะลงมาหลายสายแสดงว่าเนาะ
มันก็แยกๆ
มันก็มา
มันแยก
กันแล้วนะ
ก็ลง
น้ำลงมาหลายสาย
แต่พื้นเนี่ยเป็นแบบหินเลย
มาอิงธรรมชาติแบบนี้
แต่เก๋งมาได้นะ
นี่มีโลก
มันก็ได้แต่มันก็อย่างเงี้ย
เก๋งขนาดมาได้
งักงักงัก
เก๋งยังมาได้เลย
ใหญ่สุด
ยังไม่กล้ากลับอยู่เลยยังจอดอยู่เลยนะ
นั่นเหรอ
มันเป็นหินอย่างงี้ไงเนี่ยกระแทก
เนี่ยมันมาข้างในเนี่ยก็ดูรถมันเนี่ยเต็มแล้วรถเก๋งอ่ะ
ยกหมดแล้วกลับมา
ยกเรียบร้อยเลย
ต้องขอจบทริปการเดินทางแต่เพียงเท่านี้นะคะ ไว้เจอกันใหม่ทริปหน้า ว่าจะพาน้องเงินแสนไปเที่ยวที่ไหนกันอีก ขอบคุณค่ะ